เอาเอาดิเอาของคอดิ
ของคอไม่น่าไหวเลยเดี๋ยวเอาพลาดได้ไหมมันหนักมัน
อ๋อ
น้อง
กลัวเหรอ
เกล็ดมีสันเกล็ดมีเกล็ดรูปเอ่อเป็นเอ่อปีกกาอะไรเงี้ยค่ะมีหัวอย่างไรอะไรเงี้ยค่ะลองศึกษาสังเกตดูถ่ายรูปได้นะคะ
อันนี้คือที่มาของคำว่าเกล็ดความรู้นะครับ
เป็นไงลูกเป็นไงครับ
ให้ก่อนไหลได้ไหมลูก
ให้ก่อไหล่ก่อบ่าให้ก่อบ่าได้ไหมลูกโอ้ยหอมด้วยโอ้ยตายแล้วหอม
จุ๊บหัว
เอาเอาจุ๊บหัวหน่อยจุ๊บหัวหน่อยอ้าวเบาๆสิจุ๊บเบาๆหอมหอมเบาๆเออเอาหอมเบาๆเอาก้มลงหอม
ลูกไม่บีบนะคะ เอาไว้บนหัว
โอ้
มองแม่นะจับไหม
เอ๊ะไหนไหนยิ้มให้ยายตาหน่อยเอ๊ะเท่ว่ะยิ้มด้วย ยิ้มให้ยายหน่อยยิ้มให้ยายหน่อยลูกอันหนึ่งสองโอ้โหเก่งจังเลย
แม่มองแม่ไม่กลัว กลัวลูกมากกว่าอีก
ข้างแบบนี้จะได้เห็นหน้าน้อง
แม่ก็นั่งจระเข้
เออ
เออซีหันหน้ามาน้องอะ
เออยิ้มหน่อยอะนะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาจับผ้าพาดบ่าให้นะคะ
อ่ามีอ่าให้ก่อนเลย
แล้วหนูก็
จับไปจับน้อง
ไม่ต้องกลัวลูกเออ
เดี๋ยวน้องหล่น
ไม่กลัวน้องนะคะ
อ่า
สนใจไปที่ฟาร์มไหมคะการอุ้มขนาดนี้ที่ฟาร์มมีกิจกรรมหลายอย่างเลย
เออไปยืนคู่
มาล้างมือกันลูกมาล้าง
ป้าหนูไปล้างมือกันก่อน
ไม่ได้เดิน น็อตเหงื่อเต็มหมดแล้ว
แป้งมันเหลืออีกสองใบ ทำอย่างนี้เปิ้ลเขาทำอย่างนี้เขาเอาเนี่ยค้อนทุบ
ขอทำมั่งเนี่ย อันนี้เขาตัด
ไม่ไม่เสียตังค์
เราก็ถามว่าเป็นสาย
ใช่ครับ
อย่างเท่านี้ค่ะนะ